สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชม และก็อีกช่องหนึ่งโจฮักนะสารคาม วันนี้ผมก็ได้ตากล้องนะครับป๋าจุ๋ย Channel นะท่านผู้ชมสำหรับในการถือขาตั้งกล้องให้วันนี้นะครับ เราก็จะเอื้อเฟื้อกันตลอดไปนะครับ เราวันนี้ผมมาใช้เดี่ยวนะครับ แต่ว่าผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ ในการที่เราจะได้รู้ว่านะครับ โกฐจุฬาลัมพาเป็นอะไรที่ฮือฮามากท่านผู้ชม แต่ความฮือฮาก็สร้างความนะครับ ผิดหวังกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ในการซื้อหาตามเว็บไซต์ต่างๆ เรามาดูกันว่าตรงบริเวณรากของโกฐจุฬาลัมพาและนะครับ ให้ท่านสังเกตดีๆ ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะครับ หลายๆ คนโดนหลอกเนี่ยเอาไปปลูกเนี่ยต้นเหมือนนะครับยังไงคือคือใบอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดในช่วงที่เล็กๆอยู่ คือต้นดาวกระจาย แต่ที่แต่สำหรับวันนี้เรามาพิสูจน์กันว่าโกฐจุฬาลัมพามีลักษณะอย่างไรนะครับ ติดตามชมเลยครับ โกฐจุฬาลัมพานะท่านผู้ชม เราก็จะมาดูกันว่า อันนี้คือนะครับ โจจะไม่ถอนไว้สำหรับในการถ่ายทำคลิปนะครับ ใบเหมือนกันมากเลยนะครับ ดูดินะครับ ใบเหมือนกับต้นดอกดาวกระจายท่านผู้ชมนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ว่าความเหมือนก็มีความแตกต่างกัน คือระหว่างดาวกระจายกับโกฐจุฬาลัมพา ทีนี้เรามาดูโกฐจุฬาลัมพาที่เราจะถอนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมหาต้นที่มันนั่นๆหน่อยนะครับ เอาเอามุมนี้แล้วกัน มุมนี้นะครับ อ่ะโจก็จะมาถอนนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ มามาดูชัดๆเลยนะครับ กล้อง นี่นะครับ อ่า อันนี้มันเขาก็จะขึ้นมาแล้ว โจก็จะใช้อันนี้เลยเอาสั่นออกเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไหลไหลนะครับ ไหลนะครับ เนี่ยอันนี้คือราก อันนี้คือไหลนะครับ เขาจะชอนชัยไปทุกที่เนี่ย เหมือนต้นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวโจก็จะถอนใหม่ดีกว่า ลุงโจถอนใหม่นะครับ อันนี้ก็ไหลเหมือนกันนะครับ แต่นี้ยังยังไม่เด่นชัดเท่าไหร่ ผมจะดูที่ว่าเขียวๆเอ่อขาวๆนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยนะครับ อันนี้คือไหลนะครับ ไหลที่เขาจะมาเกิดอยู่ตามเนี่ยเนี่ยต้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ต้นเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับอ่าโฟกัสนิดนึงเพื่อน โฟกัสแตะหน้ากล้องนิดนึง เนี่ยนะครับเขาก็จะอ่าแทงมาลักษณะอย่างเงี้ยท่านผู้ชมมันก็จะมาเกิดตามเนี้ยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เกิดจากเม็ดนะเกิดจากไหลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยหลายๆคนนะครับถ้าซื้อมาเนี่ย เห็นบอกว่าหมอยาผิดหวังตามๆกันเลยท่านผู้ชมบางคนก็เสียเงินหลายหมื่นบาทนะครับ อันนี้ไหลเลยนะครับอันนี้ไหลเลยอันนี้ส่วนรากก็คือส่วนรากเพราะฉะนั้นแล้วดาวกระจายจะมีเฉพาะรากนะครับไม่ได้มีไหลอย่างนี้
อืม
อ่า เนาะป้าจุ๋ยชาแนล
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าเนี่ย หลายๆหลายๆต้นนะเดี๋ยวผมถือมีดก่อน
โอ้เยอะเลยเนี่ย
ใช่ใช่เยอะเนี่ยนะครับ
นี่ครับนี่
อันนี้อันนี้ก็เกิดเกิดขึ้นมาเยอะนะครับเขาชอบขี้วัวแล้วก็ดินร่วนปนทรายนะครับ
อืม
โกจุลาลัมพา
กลิ่นกลิ่นของใบในต่างกันไหม
กลิ่นของใบนี้ต่างกันนะป๋าป๋าจุ๋ย
กับ ดาวกระจายเนี่ย
อ่าดาวกระจายในกลิ่นกลิ่นไม่แรง
กลิ่นไม่แรงไม่ฉุน
กลิ่นไม่แรงไม่เหมือนกันเลยนะครับกลิ่นืไม่แรงไม่เหมือนกัน
อ ม ถึง ถึงแม้ว่าตากแห้งแล้วหรือไม่ตากกลิ่นจะฉุนกว่ากันใช่ไหม
คือพูดง่ายๆในไอ้ดาวกระจายนี้คือคือไม่มีกลิ่นแบบนั้นอย่างนั้นเลย
อืม
แต่ทีนี้นะครับไอ้โกฐจุฬาลัมพาเนี่ย อ่าถ้าเป็นใบแห้งเขาจะมีลักษณะสียังไงเอามาดูดูกล้องนี้เลย วันนี้เราได้ดู
นี่ครับ ดูต้น
ใบแห้งนะดูใบแห้งนะ
อ่า ดูต้นแก่เลย
เอามาดูใบแห้งชัดๆใบแห้งเวลาเขาเหลืองไอ้ทีแรกๆเขาจะเหลืองใหม่หลังจากนั้นเขาจะเป็นสีขาว
อ๋อ อืม
ใบมันจะออกขาวขาวขาวน้ำตาลเลย
อ๋อนี่แห้งจัดละ
ใช่ใต้ใบนี้จะออกสีขาวๆนะครับโฟกัสนิดนึงนะครับโฟกัสเห็นไหมอ่านะครับ ก็จะออกสีขาวๆเลยใต้ใบจะเป็นสีขาว
อืม
ป้าจุ๋ยเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
อ่านั่นแหละแต่ช่วงนี้นะครับคือช่วงที่กำลังออก ออกดอกตูมมันตูมยังไม่ใหญ่ไง ถ้าตูมใหญ่เราถึงจะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับโจโจว่าจะตัดไปตากเหมือนกัน
ยังเล็กๆอืม
นี่แหละครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนี่ถ้าเป็นดาวกระจายนะมันไม่ใช่ดอกอย่างนี้นะ
อืมไม่ใช่
ดอกมันบานไปแล้วมันมันมันจะเป็นดอกที่สวยนะครับแต่อันเนี้ยก็คือนะครับเขาจะเป็นตูมเนี่ยอย่างเงี้ยป๋าป๋าจุ๋ยดูดิ
ใช่ ใช่ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ย นะ เขาจะเป็นเขาจะเป็นช่อช่อดอกตูมเล็กๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้มันบานเมื่อไหร่เราจะมา คือให้มันเป็นดอกแก่แล้วเราก็จะมาถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมแต่ใบเห็นไหมใบเป็นสีเงินเห็นไหม
อัปเดตอีก เออ อือฮึ
สีเงินขาวนะครับ อันนี้ก็ใบที่มันนั่นใหม่เนี่ยนี่คือความแตกต่างทีนี้กลิ่นนะครับเอาดูหน้าผม
เออดูกลิ่น
อืมมันกลิ่นหอมระเหยที่แรงฉุนเอาป้าจุ๋ยดมดิ
อืม
เออใช่ไหม
กลิ่นฉุนกว่า
กินฉุนแล้วก็เอาส่วนนี้แหละทำเป็นอ่าสมุนไพรที่
คือคือมันไม่ถึงขนาดฉุนแต่มันหอม
คือเขาคือเขาฮือไอ้ที่ฮือฮานี่จากการทดลองของอเมริกานะอ่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องการทดลองนะครับแต่นี้เรามาดูความแตกต่าง
อืม ครับครับ อันนี้ดมดมดมสดสดนั่นน่ะ
ป้าจุ๋ยคิดดูนะ
อืม
คนโดนหลอกเยอะ
อ่า
ในเว็บไซต์อะ
ใช่มันใบมันเหมือนกันกับต้นดอกไม้ดาวกระจายไง
Lazada ก็โดนหลอกนะครับ
ใช่
แล้วก็ อ่าส่วนอะไร Shopee ก็โดนหลอกกัน
คนที่ขายก็ อาจจะไม่รู้
ถูก
เป็นทุนเดิมส่วนหนึ่ง
หนึ่งคนที่ขายก็ไม่รู้นะครับคนซื้อก็ดันได้ไป
ใช่ ก็ไม่รู้
อ่ะ กลายเป็นว่าซื้อดาวกระจายกันนะครับ
คืออยาก
เพราะฉะนั้นแล้ว
อยากได้แต่ไม่ดูข้อมูลไม่หาข้อมูลไง
ใช่อันนี้คือข้อมูลจริงนะครับอันนี้อันนี้แห้งอย่างนี้แหละที่เขาไปต้มกินนะครับ
ครับ อืม
ต้มกินที่บอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโจเวลาโจเป็นไข้โจก็เอาไปต้มกิน
อืม
นะครับ
ใช่
ไปต้มกินแล้วก็ใส่น้ำก็ประมาณให้มันได้สองถึงสามแก้วนะครับประมาณแค่นี้เองนะ
อืม ครับ
มันจะถอนพิษไข้อย่างเด็กอย่างดีเลยไม่ถึงสามสิบนาที
เออ
นะครับ เชื้อเนี่ยเชื้อเชื้อหวัดเชื้ออะไรเนี่ยมันก็จะหายไปเลย ผมเคยกินแบบโอ้โหหอมมากเลยถ้างั้นเราไปดูแปลงที่เราชำ
อืม แล้ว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 ถ้าฟกช้ำดำเขียวได้ไหมเนี่ย
อันนี้ได้เหมือนกันป๋า
อืม
อันนี้เราก็ขยี้ใบนะผสมกับเหล้าก็ได้ไม่ผสมกับเหล้าก็ได้แล้วก็มาขยำขยำทา
ขยี้ ขยี้ใบสดๆเลยนะ
ใช่อันนี้อันนี้นี่คือไหลเลยเห็นไหมไม่ใช่รากนะอันนี้คือรากอันนี้คือไหล
อืม อืม ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วดาวกระจายไม่มีไหลนะท่านผู้ชมอ่ะทีนี้เราไปดูส่วนที่ ส่วนที่ผมจะพาไปดูว่าการปักชำของเรานะครับเป็นยังไง นะครับมาดูเลยครับ วันนี้เป็นการจัดแบบไลฟ์สไตล์นะครับผม อ่าวันนี้ป๋าจุย อ่า อนุเคราะห์นะครับ
ฝึกฝึกเป็นตากล้อง
ฝึกเป็นตากล้องแล้ว
ป๋าจุ๋ย Channel เปิดกล้องเปิดช่องใหม่ก็เลยฝึกเป็นตากล้องหน่อย
อ้าวอันนี้ดัน
<laughs>
โดนเกี่ยวมาเลยขาดเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชำใหม่เดี๋ยวเอาลงมานี่แล้วกันนะครับมาดู
อืม อืม
มาดู อันนี้คือสิ่งที่แปลงที่เราชำไว้นะครับ แปลงที่เราชำไว้
นี่ครับ
เนี่ยเราก็จะอ่า เราก็จะชำไปเลย เนี่ยชำง่ายไหม ชำง่ายไหม
อืม
ง่ายนิดเดียวนะครับอันนี้ผมฉีกเลยนะครับเพราะว่าได้สองสองต้นเลย นะครับผมก็แหย่ลงไปนะครับเอาหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นั้นเองปลูกง่ายนะครับ
นี่
พวกนี้ติดหมดแล้ว
อ๋อ ทำให้เป็นหลุมแล้วก็เราก็ถอนมาฝังลงเลย
ใช่มาฝังลงเลยนะครับ
ครับ
ส่วนในเนี้ยที่เป็นไหลเนี่ย อย่างเงี้ยผมก็จะ
แล้วก็
ผมก็จะแย่ลงไปเลยก็ได้ ปะ
ที่เป็นไหลก็ใส่เลยก็ได้หรือจะตัดออกบ้างนิดหน่อยก็ได้
ใส่เลยแล้วไอ้นี้ก็จะเป็น ก็อันนี้ก็จะเป็นต้นใหม่
อ๋อมันจะโผล่ขึ้นมาเป็นอีกต้นหนึ่งไปเลย
ถูกเพราะมันเป็นไหลของต้นไง
ครับครับ
นะครับ มันไม่ใช่ราก
อืม
เอาละท่านผู้ชมโจก็ได้นะครับ อ่า เนี่ย ป้าจุ๋ยลองถ่ายในมุมกว้างนี่เออโจก็ได้ถ่ายทำไว้ไอ้ปลูกไว้นะครับ
ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้แฟนคลับที่เขามาสั่งก็มี
อืมอันนี้
นะครับ แต่ว่าผมก็จะพยายามให้มันพอ
ครับอันนี้แฟนคลับสั่งมาออเดอร์มา
ออเดอร์มานะครับออเดอร์นี่ก็ก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ
<laughs> ครับผม
นี่แหละ โอเคนะครับ สวัสดีครับผมจากนะครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมแล้วก็ป๋าจุ๋ย Channel ในการวันนี้ถือหัดเป็นตากล้อง
ครับ ฝึกฝึกฝึก
ไลฟ์สไตล์นะครับ สวัสดีครับ ความแตกต่างกันนะครับว่าระหว่างดาวกระจายกับความละเอียดของในการซื้อนะครับ โดยไม่ต้องถูกหลอกนะครับ โกจุฬาลัมพานะครับของแท้นะครับ สวัสดีครับ